สนับสนุนโดย
นิสสันอัลเมร่า ความสุขที่กว้างขึ้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการเอกกี้เมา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 นะฮะเอาละครับ ทุกวันศุกร์นะฮะ3 โมงเย็นเราเจอกันที่นี่แน่นอนนะฮะทาง Green Channal นั่นเองนะครับวันนี้เอกกี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่หอศิลป์นะครับวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะฮะวันนี้เนี่ยก็จะมีโอ้โหเรียกว่าศิลปะต่างๆนะฮะจากผู้ที่มีจิตใจรักศิลปะ ให้คุณได้ชมเต็มไปหมดเลยอะเหมือนเอกกี้เลยอะเป็นคนที่มีจิตใจรักศิลปะมากมายก่ายกอง ศิลปะอะไรที่เป็นรูปปั้นนะ happy <laughs> เอาละครับ สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าตรงกับวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับเป็นสัปดาห์ของเด็กๆนะฮะเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของเอกกี้เมาส์ในวันนี้ ก็ต้องเป็นแขกรับเชิญที่ยังเด็กๆอยู่วัยรุ่นนะฮะแต่ว่าเขาคนนี้เป็นเด็กที่มีความสามารถเสียงนี่ใส เสียงนี่เพราะเพราะเลยนะฮะนั่นก็คือน้องเฟเฟ่ <laughs> เห็นไหมจะพูดที่แบบเด็กๆน้องเฟฟี่ วันนี้น้องฟีฟี่จะมาคุยกับพี่เอกกี้ด้วยแหละ จะมาคุยเรื่องอะไรก็ต้องติดตามนะ เด็กๆทุกคนดูน้องฟีฟี่ไว้นะ น้องเป็นเด็กดีมากๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าช่วงนี้ดีกว่า เอกกี้เมาส์มหาชน
ช่วงเอกกี้เมาท์มหาชน
ไมคัน ไมคัน where are you <laughs> มาแล้วเร็วๆ ตายแล้ว เธอก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะฮะที่ดูศิลปะมากๆเลยนะมานี่สิหยุดคันได้ละ เธอจะต้องไปทำหน้าที่ของเธอไปตามหาคำตอบมาให้ได้ ว่าสิ่งที่เราอยากรู้ คุณผู้ชมอยากรู้ คุณผู้ชมรู้สึกยังไง หัวข้อนั้นคือ สถานที่แห่งไหนที่คุณผู้ชมอยากไปมากที่สุดในวันเด็กแห่งชาติ เอ้ยอุ๊ยตายละเธอคันอยากจะรู้แล้วใช่ไหมไปได้เลยจ้า เอกกี้อยากจะไปเหรอ อยากจะไปจุฬา ธรรมศาสตร์ <laughs> มหาวิทยาลัยต่างๆ
ในวันเด็กอยากไปนอร์ทโพลอยากไปขั้วโลกเหนือเพราะอยากไปเป็นตุ๊กตาหิมะเพราะอยากไปวิ่งไล่จับนกเพนกวินค่ะ
นายอยากไปเที่ยวดรีมเวิลด์ค่ะ เพราะว่าตอนเด็กไม่ค่อยได้เที่ยวมาทำงานตั้งแต่ตอนเด็กเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปสักครั้งหนึ่งนี่ก็ยังคิดว่าอยากจะไปเลยกำลังหาเพื่อนอยู่ค่ะส้มไปด้วยกันไหม
โอเคค่ะ
ส้มอยากไปไหน
คงไปท้องฟ้าจำลองมั้งคะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กไม่เคยไป เพิ่งมาไปตอนโตนี่เองค่ะ
ถ้าวันเด็กก็อยากไปสวนสนุกอะค่ะ แบบไปเที่ยวกับพ่อแม่เหมือนตอนเด็กๆที่เขาพาไป
อ๋ออยากไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ ไปกับครอบครัว
โอ้ อยากไปกันหลายที่มากเลยจริงๆแล้วอยากจะกลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมเลยอะสมัยเด็กๆนะคุณพ่อคุณแม่ชอบพาไปเขาดิน แล้วก็สวนสำพราน พาไปแบบว่าไปออกงาน <laughs> ลำเตอเอิงเอยอะไรอย่างงี้นะ อ่ะก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นในช่วงเอกกี้เมาส์มหาชนด้วยนะครับ แต่ว่าเอ๊ะตอนนี้ไม่คัน เธอยังไม่หมดหน้าที่นะ ในปีนี้ฉันเพิ่มค่าตัวให้เธออีก 1 บาท เธอต้องไปทำอีกหนึ่งช่วงด้วยเร็วๆไม่คันมานี่สิ เร็วๆโอ้ย เธอไม่หมดจำไว้นะฉันเพิ่มค่าตัวให้เธอ1 บาทแล้วนะอ่ะไปถามชาวเอกกี้เมาส์หน่อยนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องของความสวยความงามเรื่องของผิวพรรณไปถามให้หน่อยว่าวันนี้เขาอยากจะได้คำตอบอะไรจากคุณหมอโอครับและมีคำถามอะไรไม่คันจะไปได้ละ
ค่ะคุณหมอโอค่ะตอนเนี้ยค่ะโบท็อกเนี่ยมีการ คนฉีดกันเยอะมากเลยคืออยากจะทราบอะค่ะว่า มันให้ประโยชน์หรือว่าให้โทษยังไงคะ
สำหรับคำถามของน้องนะครับก็คือว่าการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมีประโยชน์หรือมีโทษอะไรยังไงนะครับอย่างที่บอกนะครับคราวที่แล้วว่าโบท็อกซ์เนี่ยเขาเป็นสารพิษนะครับแต่ว่าเราใช้สารพิษเขาเนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้ เกิดประโยชน์นะครับก็คือว่า อันที่หนึ่งเลยเนี่ยเรื่องของริ้วรอยนะครับการฉีดโบท็อกซ์ที่ถูกต้องเนี่ยสามารถที่จะลดริ้วรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยที่บริเวณรอบดวงตานะครับริ้วรอยที่หน้าผากนะครับหรือว่า ริ้วรอยที่เป็นริ้วรอยเล็กๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยกกระชับหน้าได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่ ฮิตกันมากตอนนี้ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าอยากที่จะหน้าเรียวขึ้นนะครับก็ใช้โบท็อกซ์เนี่ยฉีดที่บริเวณ กล้ามเนื้อหรือว่ากรามทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ทำให้ใบหน้านี้เรียวลงนอกจากนั้นนะครับเวลาที่เราฉีดโบท็อกซ์เพื่อให้ขนาดของกรามเล็กลงแล้วเนี่ยเขาก็ไปฉีดที่บริเวณ ไม่ว่าจะเป็นน่องหรือบริเวณต้นขาก็ทำให้ไอ้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเล็กลงก็ทำให้ไอ้ตัวต้นขาหรือว่าตัวน่องเนี่ยดูเล็กลงได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การฉีดเนี่ยต้องฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็รู้ตำแหน่งที่ฉีดเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าแม้กระทั่ง1 มิลที่ถ้าฉีดพลาดไปนะครับอาจจะเกิด ภาวะนะครับ ตาตกหน้าเบี้ยวนะครับหรือว่า ไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและที่สำคัญนะครับโบท็อกซ์ที่เราใช้เนี่ยนะครับผมเน้นเลยนะครับว่าต้องผ่านอย.เท่านั้นเพราะว่าจะสังเกตว่าในตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยขายไม่รู้ยี่ห้ออะไรบ้างนะครับแต่จริงๆมันมียี่ห้อไม่กี่ยี่ห้อที่ผ่านอย.ของประเทศไทยแล้วก็FDA นะครับของอเมริกาซึ่งเราจะต้องดูดีๆเพราะว่าถ้าเราไปใช้ ตัวโบท็อกซ์ที่ไม่ผ่านอย.แล้วเนี่ยหนึ่งนอกจากจะเกิดโทษแล้วไม่ได้ผลแล้วเสียตังค์ฟรีอีกนะครับแต่ว่าการจะฉีดโบท็อกซ์หรือไม่ฉีดโบท็อกซ์เนี่ยต้องคุยดีๆเรื่องรายละเอียดดีๆกับคุณหมอให้แน่นอนว่าเอ๊ะเราจำเป็นต้องฉีดหรือเปล่าหน้าดีแล้วจะไปฉีดก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูดีๆว่า เราสมควรที่จะฉีดหรือเปล่า ฉีดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างหลังฉีดต้องทำยังไงบ้างนะครับคุณหมอจะต้องบอกละเอียดนะครับอย่างเช่นบางคนไม่ทราบใช่ไหมครับว่าเวลาที่ฉีดริ้วรอยเนี่ยต้องนั่งตรง4ชั่วโมงห้ามนอน ไม่มีใครรู้นะครับอันนี้เราจะต้องดูดีๆว่าหลังการที่ ฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วเนี่ยห้ามขยี้ห้ามนวด ห้ามเข้าซาวน่าอะไรเงี้ยนะครับเป็นเวลาอย่างน้อย1สัปดาห์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวโบท็อกซ์เนี่ยมันจะกระจายพอกระจายแล้วเนี่ยมันก็จะไปที่เส้นประสาทเส้นอื่นๆก็จะทำให้อาจจะมีเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้
ก็ต้องขอบคุณคุณหมอโอด้วยนะครับ คุณหมอประจำบ้านเอกกี้เมาส์นะฮะเรียกว่าใครดูเอกกี้เมาส์เนี่ยนะฮะ คุณจะต้องสวยหล่อผิวพรรณดีทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะฮะที่ชาวเอกกี้เมาส์เนี่ยมีคำถามถามถึงคุณหมอโอด้วยนะครับใครอยากถามอะไรเดี๋ยวจะส่งไมค์คันไปถึงที่เลยนะฮะอ่ะส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวพรรณความสวยความงามอะไรยังไง ติดต่อคุณหมอโอได้เลยนะฮะไปคลินิกหาคุณหมอโอก็ได้อ่ะขึ้นเบอร์ให้เลยจ้าไปได้คุณหมอนะ เฉพาะเรื่องผิวพรรณความสวยความงามเท่านั้นนะ อย่าไปจีบคุณหมอกันละกัน <laughs> เอาล่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาเมาส์มอยกับน้องที่น่ารักอ่ะ ของพวกเราชาวเอกกี้เมาส์นะคะกับน้องฟีฟี่ ว้าว ติดตามช่วงหน้านะกับเอกกี้เมาส์
สนับสนุนโดยวรสคลินิก ผอมสวยใส ไร้โยโย่
นิสสันอัลเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น